มาดูสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำของจังหวัดนครราชสีมากันหน่อยนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญเช่นกันค่ะ โครงการชลประทานนครราชสีมานะคะ ได้มีการรายงานสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำลำเชียงไกรวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบนอำเภอด่านขุนทด มีปริมาณน้ำในอ่าง เก้าจุดศูนย์สองเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับเก็บกัก ซึ่งเมื่อวานนี้มีน้ำไหลลงอ่าง สิบสองจุดเจ็ดเก้า ลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำออกผ่านทางระบายน้ำฉุกเฉิน สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร มีแนวโน้มที่ทรงตัวแล้วก็ลดลงค่ะ อ่างเก็บน้ำห้วยปราสาทใหญ่ อำเภอด่านขุนทด มีปริมาณน้ำในอ่าง เก้าจุดศูนย์สองเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดแปด ที่ระดับเก็บกัก ซึ่งเมื่อวานนี้มีน้ำไหลลงอ่างอยู่ที่ สองจุดศูนย์หกเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร มีการระบายน้ำออก มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น ล้นทางระบายน้ำฉุกเฉินค่ะ อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างที่อำเภอโนนไทยนะคะ มีปริมาณน้ำในอ่าง สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ หรือที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับเก็บกักนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้น้ำไหลลงอ่างอยู่ที่ เก้าจุดเก้าสองห้า ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ระบายน้ำออกทั้งหมด สี่จุดสี่แปดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร แนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ อ่างเก็บน้ำหนองกกที่อำเภอพระทองคำนะคะ มีปริมาณน้ำในอ่างอยู่ที่ สองจุดเก้าเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ หรือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ระดับเก็บกักค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้น้ำไหลลงอ่างอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำออกผ่านทางระบายน้ำฉุกเฉิน ศูนย์จุดสองหนึ่งเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ มีแนวโน้มที่ทรงตัวแล้วก็ลดลงนะคะ ซึ่งปริมาณน้ำในลุ่มน้ำที่เกิดจากปริมาณน้ำฝน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ที่ตกในลุ่มน้ำจากอิทธิพลพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ มีปริมาณน้ำท่าไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ร่วมกับลำน้ำสาขาต่างๆนะคะ แล้วก็ปริมาณน้ำในพื้นที่ที่ค้างอยู่ โดยที่อ่างเก็บน้ำทั้งหมดตอนนี้นะคะ ทั้งขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กเนี่ย น้ำเกินความจุอ่างทั้งหมดแล้วค่ะ ส่งผลให้ระดับน้ำนะคะ จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งลุ่มแม่น้ำค่ะ ฝากเตือนพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ เตรียมเก็บข้าวของขึ้นที่สูง แล้วก็เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ